ญ
เอ่อคือคือหนูสงสัยนะคะ เมื่อปีห้าห้าหนูมีนสสามกแปลงหนึ่งแล้วคราวนี้หนูไปจดจำนองไว้กับนายทุนเขาจะคิดดอกเบี้ยร้อยละสามต่อเดือนค่ะแล้วคราวนี้เอ่อพอหนูมีตังค์หนูก็เอาไปคืนเขาแล้วเอาเอานสสามแปลงเนี้ยออกมาแล้วคราวนี้พอเดือดร้อนก็ไปเอาเงินเพิ่มโดยที่โดยโดยที่ว่าหนูไม่ได้ไปไถ่ถอนจากจำนองอย่างเงี้ยค่ะ
อืม
แล้วคราวนี้พอปีหกสามเนี้ยนายทุนเขาบอกว่าเขาลดดอกเบี้ยให้ เอ่อเหลือหนึ่งจุดสองห้ามาได้สามเดือนแล้วคราวนี้หนูติดต่อเขาไม่ได้เลยอย่างเงี้ย
สรุปว่าคุณกู้มายอดแรก จดจำนอง
ค่ะ
จดจำนองถูก
หนึ่งแสน
อ่าจดจำนองแล้วก็เอาเงินจ่ายเขาเสร็จแล้วแต่ไม่ได้ปลดจำนองออกมานะ
ค่ะ ค่ะ ใช่ค่ะ
เสร็จแล้วก็ไปกู้เขาอีกนะครับ
ใช่ค่ะ
เออทีนี้ปัญหาก็คือว่าเขาลดดอกเบี้ยให้คุณจะถามว่ายังไง
คือคือตอนที่หนูไปไปกู้เอ่อรอบต่อต่อมาอย่างเงี้ยค่ะเขาจะให้ทำสัญญานอกรอบอย่างเงี้ยค่ะ
อืม อืม
แล้วคราวนี้ไอ้สัญญานอกรอบนั้นคือไม่ได้ลงรายละเอียดเพียงแค่ว่าอ่าแบบเซ็นสัญญาแล้วก็เอาเงินออกมาเลยอย่างเงี้ยค่ะ
อ้าว คือผมจะให้ทนายออธิบายนะครับว่าการจดจำนองครั้งที่หนึ่งเนี่ยมันคลุมไปทุกครั้งที่คุณจะไปกู้เขาอีกยี่สิบครั้งสามสิบครั้งไหมประเด็นที่หนึ่งนะตั้งใจฟังนะประเด็นที่สองที่คุณกู้นะปัจจุบันเนี่ยคุณเขียนสัญญาข้างนอกนะเพราะฉะนั้นไอ้สัญญาข้างนอกเนี่ยมันอยู่ภายใต้ไอ้ที่ดินจดจำนองไหมคุณตั้งใจฟังนะเดี๋ยวทนายจะอธิบายขยายความให้ฟังเชิญนะ
หนูอยากจะถามว่า ค่ะ ค่ะ
ครับ
ทนายอืม
อันนี้ก็ต้องอธิบายอันแรกก่อนนะครับเพราะ
อ่า
อันแรกนี่คือเราไปจดจำนองคำว่าจดจำนองนี่ก็คือต้องไปจดณสำนักงานที่ดินนะครับ
อืม
เจ้าหน้าที่ก็จะทำการ สอบสวนในการทำนิติกรรมให้เขาเรียกว่านิติกรรมจำนองนะครับโดยการทำสัญญากู้ยืมเงินโดยอาจจะเป็นในรูปของสัญญากู้ยืมเงินในในสัญญาจำนองเลยนะครับ
ครับ
ทีนี้การที่จำนองนั้นคิดดอกเบี้ยร้อยละสามต่อเดือนนะครับ คือกฎหมายเนี่ยนะครับระหว่าง เราเนี่ยนะครับการคิดดอกเบี้ยในเรื่องลักษณะเงินกู้ยืมเงินกันเนี่ยนะครับเขาจะให้คิดได้ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีถ้าเป็นเป็นเดือนก็หนึ่ง
ค่ะ
ร้อยละห้าสลึงต่อเดือนนะครับไม่เกินร้อยละห้าสลึงแต่ถ้าร้อยละสามเกินนะครับเกินมันก็จะตกเป็นโมฆะนะครับมันจะทำไม่ได้นะครับทางราชการก็จะไม่ทำให้หรอกครับในเรื่องนี้
อืม อ่า
เพราะว่าเจ้าที่ที่ดินนะครับที่ไปจดจำนองที่ไปทำจำนองนะครับก็จะ ทำเอกสารสัญญากู้ยืมเงินให้เราไว้ด้วย นะครับก็จะต้องระบุเพียงว่า ให้คิดดอกเบี้ยตามกฎหมายหรือ
อืม
ให้คิดดอกเบี้ยได้ไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีนะครับคำว่าให้คิดดอกเบี้ยตามกฎหมายได้ก็คือไม่เกินร้อยละสิบห้าต่อปีนั่นเอง แต่ถ้าไม่ได้ระบุในจำนวน อัตราดอกเบี้ยไว้นะครับคือไม่ได้บุเลยคิดแต่ว่าให้คิดดอกเบี้ยได้อย่างนี้ จะคิดได้เพียง เจ็ดจุดห้า นะครับร้อยละ เจ็ดจุดห้า ต่อปีเท่านั้นเองนะครับ อันนี้ประการแรกนะครับถ้าเราเอาเงินไปจ่ายเขาแล้ว
ค่ะ
นะครับก็ต้องไปปลดจำนองครับเขาเรียกปลดจำนองออกมานะครับ
อืม
เหมือนกับเราไปจำนองธนาคารก็ต้องปลดจำนองออกมาครับ
แต่ว่า แต่ว่าหนูไม่ได้ไปไถ่ถอนนะสิคะตอนนั้นน่ะเพราะว่า
อ่าอ่าอ่าเดี๋ยวฟังเดี๋ยวฟัง
นายทุน
คืออย่างนี้เดี๋ยวฟังเดี๋ยวทนายจะอธิบายเพราะคุณไม่ไถ่ถอนครั้งที่ปลดเงินครั้งแรกอะจ่ายเงินเขาครบก็คาจำนองไว้
ครับ
ค่ะ
อ่าครับ
อย่างนั้นน่ะแล้วไปกู้เขาอีก
ค่ะ
ครับตรงนี้นะ
เออ
ค่ะค่ะ
ครับคือเราชำระหนี้หมดแล้วเนี่ยนะครับตามหลักเลยนะครับเขาต้องปลดจำนองให้เราเราก็เอาหลักฐานนะครับการชำระหนี้นะครับ
อืม อืม
เอาไปแสดงกับทาง ที่ดินนะครับแล้วก็ทางนี้ก็จะมอบอำนาจให้ใครก็แล้วแต่มอบอำนาจให้ตัวเราก็ได้
อ่า อืม
บอกว่าได้รับชำระหนี้เต็มจำนวนแล้วก็มอบอำนาจให้ไป ปลดจำนองหรือปลอดจำนองในเรื่องของความเป็นหนี้เป็นสินก็ไม่มีต่อกันแล้วครับ
ครับ
อันนี้จะหมดตรงนี้นะครับแต่เราไม่ทำ
อ่า อ่า
นะเราปล่อยไปปล่อยไปก็เหมือนกับว่ายังไม่ได้ปลดจำนอง
อืม
ยังไม่ปลดจำนองจำนองนี้มันก็ยังมีอยู่ครับ
อ่า
ยังมีอยู่นะครับตรงนี้มีอยู่เราก็ อาศัยว่าเราได้ชำระหนี้แล้วก็คือมีหลักฐานไว้นะครับเก็บไว้เฉยๆแต่เราก็ ไปกู้เงินเขาต่อนะครับทางผู้ที่
อ่า
ค่ะค่ะ
เป็นคนให้ยืมเขาก็อยากจะได้ประเด็นนี้แหละ เพราะว่าเขาถือว่าเขายังมี
เออ
สิทธิ์ในการจะกำตรงนี้ไว้
อืม
นะครับกำโฉนดไว้จริงๆแล้วเราไปปลอดมาแล้วก็ให้เขาโฉนดยึดถือไว้ตรงนี้ยังยังจะดีเสียกว่า
ครับ
นะครับว่าเราได้มีการปลอดมาแล้วแต่เราไม่ไม่ไม่ไปปลอด
อืม
นะครับไม่ไปปลอดมันก็จะเป็นลูกหนี้ซึ่งอยู่ภายในสิทธิ์ที่เขาจะบังคับจำนองได้
เพราะฉะนั้นไอ้กู้ครั้งหลังๆนี่ก็เหมือนกับว่าก็ยังอยู่ภายใต้จำนองที่คาอยู่
ใช่ครับเขาก็จะอ้างตรงนี้ว่าชำระหนี้ให้เขายังไม่เสร็จอยู่นะครับเพราะยังไม่มีการไปปลอดจำนองออกมานะครับมันยังติดอยู่ทีนี้เขาก็จะเป็น
อ่า อ่า เออ อ่าเพราะ อ่า
เงื่อนไขให้เราไปจัดการซะหนี้ตัวหลังเนี่ยไปชำระให้เสร็จเรียบร้อยนะครับ
อืม ครับ อ่า
ถ้าถ้าประการแรกเลยเนี่ยถ้าเราจะทำให้มันเสร็จเด็ดขาดเนี่ยมันจะสะอาดที่สุดนะครับ
อืม
แต่ตรงนี้ถ้าเกิดมีปัญหาจริงๆนะครับเราก็สามารถในการที่จะนำ หลักฐานการที่เราชำระเงินที่ทางนี้เขาเขียนไว้ให้ว่ามีการชำระหนี้ครั้งแรกจบแล้วนะครับก็ได้นะครับ
อืม
แต่ว่า
อืม
อ่า
แต่ว่าไอ้ตอนชำระครั้งแรกน่ะหนูถือเงินสดไปให้เขาแล้วก็เขาก็เอาใบ ไอ้นสสามเนี้ยคืนให้เลยอย่างเงี้ย
เดี๋ยวเดี๋ยว
มันก็เลย
อ่า
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว จดจำนองเนี่ยเขาต้องไปทำที่สำนักงานที่ดินนะ
ครับ
ใช่ค่ะหนูไปทำที่ที่ดินค่ะ
อันนี้คือจดจำนองนะ เสร็จแล้ว ก็คือว่า พอกะไปจ่ายเงินเขาเอานสสามให้คุณแต่ยังไม่ไปเปลี่ยนทางทะเบียนนะ
ใช่ค่ะ
เออเพราะฉะนั้น
แต่หนูหนูถือเงินสดหนูถือเงินสดแสนหนึ่งไปให้เขา
อ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอย่างนี้หนู
แล้วเขาก็เอาใบนี้กลับมา
จิรพรหนูมันต้องหาข้อโต้แย้งนะณปัจจุบันเนี่ยคุณมีเงินชำระหนี้ไหมถามก่อน
ค่ะ เท่าไหร่คะ
อ่ะคุณกู้เขาเท่าไหร่
ถ้าถ้าตามยอดถ้าตามยอดที่แบบว่าข้างนอกด้วยน่ะก็คือมันทั้งหมดน่ะสามแสนหกค่ะแล้วคราวนี้เขาส่งข้อความมาบอกบอกว่าหนูทำสัญญาเอ่อซื้อขายกับเขาอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นเงินเก้าแสนห้าหนูก็เลยสงสัยว่าหนูไปทำสัญญาขายที่ให้เขาตั้งแต่เมื่อไหร่
อืม นั่นแหละ อ่า อ่า
ค่ะ
นี่คือประเด็นที่เราต้องถามคุณฮะตอนที่คุณเซ็นเซ็นเอกสารคุณอ่านเอกสารหรือเปล่าเพราะให้ถามเราเนี่ย
เขาไม่ได้กรอกรายละเอียดค่ะ
คือ นี่นี่คือเป็นประเด็นนะฮะว่าไอ้ที่ไม่ได้กรอกรายละเอียดเนี่ยคุณได้เคยเห็นที่เขาอ้างมาหรือไม่ในเอกสาร
ค่ะ ยังค่ะ
เออเพราะฉะนั้นอย่าอย่าฟังคำพูดคน ถ้าทางทะเบียนไม่มีการเปลี่ยนแปลงว่าซื้อขายมันก็ยังเป็นของคุณอยู่
ค่ะ
นะฮะทีนี้เนี่ยสิ่งที่คุณจะมั่นใจก็คือตอนนี้คุณมีเงินชำระหนี้เขาไหมหรือไม่มี
ค่ะ ถ้าหนึ่งแสนตอนเนี้ยหนูมีค่ะ
อ่ะเพราะฉะนั้นหนูมีบางส่วนหนูจะทำยังไงให้เขาคลายประเด็นปัญหาข้อเท็จจริง
ครับ ครับ
เรื่องทางกฎหมายอ่ะ
ครับการจะคลายประเด็นเนี่ยนะครับก็เกิดขึ้นจากหนี้ยอดแรกนี่แหละครับเราครับหนี้ยอดแรกเนี่ยนะครับเราไปปลดจำนองแล้วนะครับมีหลักฐานการที่ว่าเรา
อืม มัน มันวนอยู่เนี่ย เออ อืม
ไป ชำระหนี้ครบแล้วนะครับ
เขาให้นสสามเนี่ยคืนมาแล้วเอกเอกสารมาแล้วเออ
เขาก็ให้คืนแล้วตรงนี้นะครับ ถ้าเกิดว่าทางฝ่ายผู้รับจำนองนะครับในในข้อแรกเลยยัง
อืม อืม
ยังยึดไว้ในเรื่องของสัญญาจำนองอยู่ทั้งทั้งที่ได้มีการชำระหนี้ตรงนั้นไปแล้ว
นะ
อย่างนี้ทางฝ่ายผู้ที่เป็นเจ้าของที่ก็มีสิทธิ์ฟ้องนะครับ
อ่า
มีสิทธิ์ฟ้องว่าเราได้ชำระหนี้ไปแล้วแต่ว่าทางนั้นไม่ได้ไปปลดจำนองให้เราที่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 ดินนะครับเราก็ฟ้องได้
อืม อืมอืม อ่าอ่า
นะเรียกค่าเสียหายได้อะไรได้ตามสิทธิ์ของเรา
เออเดี๋ยวเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวเดี๋ยวนะคะคือ
นะครับ ครับ
คือไม่ไม่ใช่อย่างนั้นค่ะคือ
อ่า
ตอนแรกใช่ไหมหนูเอานสสามเนี้ยไปจดจำนองหนึ่งแสนแล้วคราวนี้พอต่อมาหนูมีเงินหนึ่งแสนหนูเอาไปให้เขาแล้วเขาเอานสสามคืนให้หนูแล้วคราวนี้พอหนูเดือดร้อนหนูเอานสสามแปลงนี้แหละไปให้เขาแล้วเอาเงินกับเขามาอีกทีละแสนแสนห้าหมื่นแสนอย่างเงี้ยค่ะ
สรุปสรุปฮะสรุปทางทะเบียนก็ยังคาจำนองเอกสารคืนมา
ตั้งแต่ปีห้าห้า
อ่าอ่าเข้าใจละ
ค่ะ
เอกสารทะเบียนไม่เปลี่ยนแปลงตั้งแต่ครั้งแรกพอเขาคืนมาปุ๊บก็ไม่ได้ไปเปลี่ยนทางทะเบียนเพราะเขาคืนมาให้แล้วก็มาถือเอกสารไว้
ค่ะ ค่ะ
นะฮะเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยนะครับผมเข้าใจอย่างนี้
ค่ะ
ผมพยายามเข้าใจอย่างนี้นะเขาก็คงจะพยายามเขียนสัญญาว่าที่คาจำนองอยู่เนี่ยคุม ไม่ว่าจะไปทำสัญญากู้สอง สาม สี่ ห้าก็ถือว่าไอ้ที่ดินเนี้ย ยัง เป็นค้ำประกันกู้ไอ้ที่คุณกู้
ใช่
ค่ะ
มาหลังๆนี่แหละ
ครับ
ค่ะค่ะใช่ค่ะ
ประเด็นปัญหานะครับคุณต้องมาแก้ว่าคุณจะชำระหนี้เท่าไหร่เท่านั้นเองเนี่ยมันจะต้องเกิดข้อโต้แย้ง
หนูคุยกับเขาแล้วค่ะ
จิรพรฟังจ้ะถ้าจิรพรไม่ฟังคุณก็จะตกเป็นเบี้ยล่างของเขาอย่างนี้ฟังทางกฎหมายนิดนึงเชิญฮะ
ครับ
อ่าถ้ามีอยู่แสนหนึ่งอ่ะจะจะชำระอ่ะ
คือการกู้ ครับคือการกู้ยืมเงินกันนะครับ
อืม
เพียงกู้ยืมเงินกันมีหลักฐานเป็นหนังสือเสร็จแล้วเราก็มอบนสามไปให้เขายึดถือไว้เป็นหลักประกัน
อืม
ตามสัญญากู้ยืมเงิน เขาก็มีสิทธิ์ในการที่จะยึดถือ ที่ดินเราไว้ได้นะครับถ้าเราไปแจ้งหายไปแจ้งอะไรก็จะถือว่าเราเนี่ยกระทำการไม่สุจริตหรือไปทำออกมาใหม่ใบแทนอย่างเงี้ยนะครับจะไม่สุจริตนะครับ
อืม
ในส่วน ในส่วนของเราเนี่ยนะครับ ตรงนี้เป็นเรื่อง
ค่ะ
คือ
ที่
คือประเด็นนะฮะ
เป็นเรื่อง
ถ้าเกิดคุณไม่ชำระหนี้เขาจะใช้สิทธิ์โต้แย้งคือการฟ้องคดีคุณ ทีเนี้ยมันจะอยู่ที่ว่าเขาจะฟ้องบังคับจำนองหรือจะฟ้องตามสัญญาที่คุณไปทำทีหลัง
ค่ะ
ครับ
มันจะมีอยู่สองตัวนะ
ค่ะนี่แหละค่ะหนูสงสัย
เออก็นี่แหละนี่แหละเมื่อรู้ฟ้องคุณถึงจะรู้การต่อสู้ไง
ครับถ้าเขาฟ้องจำนองมาเราก็อ้างตรงนี้นะครับว่ามีการชำระหนี้หมดแล้ว
ค่ะ
อืม
นะครับแล้วก็จำนองอันหลังเนี่ยมันไม่มีอยู่แล้ว
อ่า
นะครับอันนี้เป็นการยืมเงินแล้วก็มีหลักฐาน การการค้ำประกันโดยโดยเป็นโฉนดนะครับแต่ว่าโฉนดเนี่ยเราเออนสามนี่เรายังไม่ได้ไถ่มาเท่านั้นเองครับ
ค่ะ
อืม
ค่ะ
ในรายละเอียดเอกสารก็ต้องชัดเจนด้วยนะ
ครับ คือ ครับคือตรงนี้นะครับมันต้องสุจริตทั้งสองฝ่ายนะครับคือเจ้าหนี้ก็ต้องสุจริตด้วยใช้สิทธิ์ในการที่จะไปยึดถือเขาไว้จะไปทำในเรื่องของการที่มันจบแล้วในการที่ชำระหนี้แล้วแต่คุณยัง
อืม
ดำเนินการโดยที่ว่ายังคงจำนองไว้เนี่ยนะครับมันก็ไม่ชอบด้วยตรงนั้นนะครับ
อืม
และเราก็สิทธิ์ของเราที่เราจะพึงได้เราก็ต้องไปเอามาให้สะอาดว่าเออเนี่ยเราจบแล้วเราก็ทำการไถ่ถอนออกมาถ้าเราจะเพิ่มจำนองใหม่เราจะไปทำใหม่แล้วก็ทำใหม่สัญญากู้ก็ต้องทำใหม่นะครับ
ต้องไปจดใหม่ อ่า
ฉะนั้นแล้วมันจะผูกพันกันโดยที่ว่าที่เราทำก็ดีเขาทำก็ดีต่างคนต่างไปร่วมกันทำโดยที่ว่ามันไม่ค่อยถูกต้องนะครับ
แล้วถ้า
อืม
อันนี้เวลาสืบกันก็ต้องเอาความชัดเจนตรงนี้ให้ศาลเห็นถ้าสู้กันนะครับ
อืม
คนไหนสุจริตคนไหนที่ถูกต้องมีเอกสารชัดเจนนะครับคนนั้นก็จะได้เปรียบนะครับ
อืม ครับ
แล้วแล้วเขาเขาสามารถที่จะแบบว่าเอาเอาสัญญารอบหลังๆเนี้ยที่ว่าหนูซื้อขายกับเขาเนี่ยไปเปลี่ยนแปลงเองทางทะเบียนได้โดยที่หนูไม่รู้ไหมคะ
เดี๋ยวเดี๋ยวจ้ะสรุปคุณมาทำซื้อขายหลังๆอีกเหรอฮะเอาให้มันแน่คุณกู้หรือคุณยังไงฮะ
ไม่ใช่ค่ะเขาบอกว่าเขาบอกว่าหนูทำสัญญาซื้อขายกับเขาซึ่งหนูไม่ได้ไม่เคยซื้อขาย
อ่าอย่างนี้ฮะ คืออย่างนี้ฮะ ถ้าหนูไม่ได้ซื้อขายแล้วเขาไปฟ้องสัญญาซื้อขายหนูก็ต้องพิสูจน์ละค่ะ
ค่ะ
นี่คือประเด็นปัญหาว่าเวลาขึ้นศาลเนี่ยที่ผมถามไง
ค่ะ
เวลาคุณเซ็นเอกสารคุณอ่านหรือเปล่าคุณอ้างว่า
ค่ะ
เซ็นแล้วไม่มีข้อความอย่างเงี้ยก็จะตกเป็นภาระที่หนูต้องไปพิสูจน์แต่นี่เราฟังจากคุณนะ
ค่ะ ค่ะ
ฟังจากคุณแต่เวลาขึ้นศาลพิสูจน์ด้วยพยานหลักฐานเราไม่รู้ว่านายทุนเนี่ยเขาใช้แบบฟอร์มแบบไหนแล้วคุณไปเซ็นเนี่ย
ค่ะค่ะ ค่ะ
ถ้าคุณไปอ้างบอกหนูเซ็นเอลอยแต่ในเอกสารมันค่อนข้างสมบูรณ์อย่างเงี้ยหนูจะนำสืบเพื่อหักล้างอีกฝั่งหนึ่งเนี่ยลำบากอันนี้บอกไว้ก่อนนะ
ค่ะ
ครับเดี๋ยวจะเพิ่ม
ค่ะ
อ่าเชิญฮะ
เติมนิดนึงนะครับในเรื่องของสัญญาเนี่ยนะครับ
อืม
ถ้าเราจะไปโต้แย้งกันในทางกฎหมายนะครับเราต้องชัดเจน
อ่า
ว่าสัญญานี้มันปลอมสัญญานี้มันถูกข่มขู่หรือสัญญานี้มันไม่ชอบ
อ่า
ปิดบังอำพรางอะไรก็แล้วแต่นะครับซ่อนเร้น
ค่ะค่ะ
อะไรตรงนี้ต้องชัดเจนตรงนี้เราจึงจะมีสิทธิ์ในการที่จะไปพิสูจน์ว่าเออไอ้สัญญาที่คุณมาอ้างว่า
อืม
เราทำสัญญาซื้อขายให้ให้คุณเนี่ยมันไม่ชอบนะอันนี้ต้องประเด็นตรงนี้ต้องชัดเจนนะครับก็ต้องต้องหาทนายความ
อืม อืม อ่า
นะครับที่จะต้องดูว่าคำฟ้องที่เขาฟ้องมาเราต้องให้การไปเพราะอันนี้มันเป็นเรื่องในเรื่องของลักษณะพยานนะครับกฎหมาย
ค่ะ
อืม
ลักษณะพยานในการที่เราจะไปต่อสู้เขาเราก็ต้องมีประเด็นนะครับในทางกฎหมายที่จะสามารถสืบหักล้างเอกสารนั้นได้นะครับเช่นมีการปลอมมีการเข้าใจผิดมีการหลงผิดมีการกระทำโดยอะไรที่เราไม่ได้ได้รับความยินยอมอย่างนี้เป็นต้นนะครับ
อืม
ค่ะ
ทุกอย่างคือการพิสูจน์ฮะ
แล้วถ้าหนูมีเงินหนึ่งแสนตอนเนี้ยหนูเอาไปปลดจำนองได้ไหมคะแล้วที่เหลือค่อยไปหาคืนเขาทีหลังอย่างเงี้ยค่ะ
อ่ะ คือ คืออย่างนี้ฮะเขาคงไม่ยอมคุณหรอก ไม่ยอมแน่นอนถ้าเขายอมก็คุยกับคุณง่ายแล้ว
ค่ะ
ถึงบอกไงว่าตอนนี้ นะฮะเขาไม่ยอมคุณไปคุยกับเขาหรือยังฮะ
คุยแล้วค่ะ
เออนั่นแหละเขาไม่ยอมคุณถึงมาถามเรา นะฮะ
ใช่ค่ะหนูกลัวว่าเขาจะไปเปลี่ยนแปลงเองโดยที่หนูไม่รู้ไงคะ
แล้วตอนนี้ คือ คืออย่างนี้ครับการเปลี่ยนแปลงเอกสารเนี่ยมันก็ ถ้าคุณไม่ได้มอบอำนาจอยู่ดีๆถือสัญญาไปก็มันทำไม่ได้อยู่แล้วสำนักงานที่ดินเขาค่อนข้างรัดกุม
ค่ะ
นะเออเพราะฉะนั้นเนี่ยคุณไปคุยกับเขาอีกทีนึงว่าซื้อขายมีสัญญาหรือไม่อย่างไรไปดูเอกสารนิดนึงนะ
เขาส่งข้อความมาบอกว่ามีค่ะว่าเงี้ย
เขาส่งข้อความ
ซึ่งหนูไม่เคยเซ็น
คืออย่างนี้ฮะ เราถึงบอกให้คุณไปดูกับเขาไง
ครับ
เพราะข้อความไม่มันไม่ไม่เห็นเอกสารไปดูข้อเท็จจริงให้เกิดขึ้นก่อนเสร็จแล้วถ้าหนูไม่ยอมฝั่งใดฝั่งหนึ่งไม่ยอมเขาฟ้องคุณแน่นอนฟ้องจึงเข้าสู่กระบวนการพิสูจน์อย่างที่ทนายแนะนำ
ค่ะ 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 ค่ะ
เพราะตอนนี้มันต่างคนต่างไม่ยอมแหละ
ค่ะ
ถ้าไม่ยอมมันก็คือต้องไปพิสูจน์กันบนชั้นศาลเท่านั้นเอง
ค่ะ
ครับ
นะ
ค่ะ
อืมอ้าวขอบพระคุณครับสวัสดีครับ
โอเค
ครับฝากหลายๆท่านด้วยนะครับเวลาทำนิติกรรมใดๆอย่ารีบร้อนอ่านเอกสารไปคนเดียวถ้าไม่เข้าใจหาคนอื่นไปด้วยนะฮะเพราะว่าเวลาการไปพิสูจน์บนชั้นลงชั้นศาลไม่ใช่เรื่องง่ายครับในการจะไปโต้แย้งเอกสารที่อีกฝั่งหนึ่งเขามีและค่อนข้างสมบูรณ์แล้วเราจะไปกล่าว